กรรชัยเดือดกลางรายการถูกแซะเลียทิมพิธาหนุ่มกรรชัยเดือดจัดเรียนคีย์บอร์ดแซะเลียทิมพิธาเรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเป็นเรื่องราวของพิธีกรหนุ่มคนดังกรรชัยกำเนิดพลอยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะเมื่อหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยได้จัดรายการข่าวใส่ไข่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาก็ได้มีบุคคลหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าหนุ่มกรรชัยได้คอมเมนต์ว่าหนุ่มเลียพิธาและลื่นลิ้นเชียวนะโดยในทางด้านของหนุ่มกรรชัยก็ได้ปล่อยผ่านไปก่อนแต่ก็ยังไม่จบทางหนุ่มจึงพูดขึ้นมาว่าปิยวัฒน์นี่มาอีกแล้วจะได้ตอบสวนไปสั้นๆว่าโธ่ควาจริงๆเลยซึ่งทางเพจสองยูฮาได้ตัดคลิปบางตอนมาลงซึ่งทางพิธีกรอีกมดดำคชาภาและรถเมล์คนึงนิดก็ได้รีบตอบว่าหนุ่มใจเย็นๆพร้อมกับชี้แจงว่าช่วงนี้นำเสนอข่าวเหตุการณ์เกิดขึ้นในปัจจุบันที่พูดถึงเรื่องการเมืองเพราะกำลังมีการจัดตั้งรัฐบาลอยู่นั่นเองคอมเมนต์มากมายอาทิเช่นฟาดมานควรด่ากลับบ้างค่ะรักพิธากรีดออกมาครับกรีดออกมาบายออกมาฮ่าฮ่าฮ่าโดนด่าเลยสมน้ำหน้าฟ้องค่ะพี่หนุ่มหนุ่มๆทำหัวร้อนอย่าไปสนใจครับพวกขาดความอบอุ่นคุณหนุ่มทำถูกต้องแล้วค่ะเข้าใจแรงแต่แรงได้อีกแต่ปิยวัฒน์ยาบาดลิ้นสินะทุกที่พิธีกรต้องฟาดจริงๆแต่ละเม้นสมควรฟาดเป็นต้น